สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญก็เหมือนเช่นเคยนะครับมาทักทายกันนะครับเดี๋ยวแนะนำช่องนิดนึงนะครับเผื่อว่าหลายๆท่านมารับชมเป็นครั้งแรกนะครับยังไม่เข้าใจนะครับว่าทางช่องผมเป็นยังไงนะครับ <coughs> ช่องผมนะครับ Saranrom Coin Channal เป็นช่องที่เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ซื้อเหรียญทำไมซื้อมาขายไปนะครับผมซื้อเหรียญเพื่อที่จะมาขายนะครับส่งต่อให้นักสะสมให้กับพ่อค้าบ้างนักสะสมบ้างนะครับอันนั้นคือจุดประสงค์หลักที่ผมมาทำคลิปทางช่อง YouTube นะครับทำคลิปเพื่อเน้นรับซื้อเหรียญนะครับแล้วก็อันดับต่อไปนะครับก็คืออัปเดตข่าวสารนะครับในกลุ่มนักสะสมในกลุ่มซื้อขายมิจฉาชีพอะไรต่างๆนะครับเหรียญในกระแสเหรียญแปลกๆนะครับผมก็ <coughs> จะมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับเหรียญในกล่องนี่นะครับ อันนี้ เป็นการส่งแบบรับประกันนะครับรับประกัน 5,000 แต่ก็คือ มันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นนะครับ <coughs> ของในกล่องเนี่ยยอดประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับในกล่องเนี่ย10,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าทำไมรับประกัน 5,000 เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราส่งแบบรับประกันนะครับ <coughs> การส่งของของเราจะแยกไปอีกถุงหนึ่งเป็นถุงพิเศษนะครับเหมือนกับรับประกัน 5,000 ก็คือเหมือนกับว่าของอาจจะ10,000 20,000 แต่ก็คือประกันหลอกเพื่อว่า ให้ได้แบบ แยกไว้ดูแลอีกระดับหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะเขียนว่ารับประกัน 5,000 บาทแต่ว่า <coughs> ของในกล่องคือ10,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผมประมูลได้มานะครับในกลุ่มของ <coughs> กลุ่มยังไงเขาเรียกกลุ่มส่วนตัวนะครับผมไปประมูลได้มานะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ยอดเงินในกล่องเหรียญในกล่องเนี่ยมูลค่า 11,000 ผมจำยอดไม่ได้นะครับ 10,000 กว่าบาทนะครับก็ประมูลได้มาจากร้านใหญ่เช่นเดียวกันนะครับร้านใหญ่ระดับประเทศนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับได้อะไรบ้างนะครับนี่ เยอะเลยนะครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับช่องผมอาจจะ ไม่เหมือนกับหลายๆช่องนะครับเพราะว่า <coughs> จุดประสงค์ในการทำคลิปของแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับผมก็จะทำคลิปในสไตล์ของผมนะครับมีมาแกะกล่องมีมาอะไรให้ดูเรื่อยๆนะครับเหรียญที่ผมซื้อมานะครับแกะกล่องเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้เห็นแบบ เรามีการซื้อขายจริงๆนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับท่านผู้ชมหรือว่าให้กับคนที่จะส่งเหรียญมาขายเดี๋ยวมาดูกันนะครับในกล่องเนี่ย10,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ <coughs> ก็เป็นเหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยแต่ก็คือยังมีพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับเหรียญพวกนี้ผมก็รับซื้อนะครับแต่ว่ามันพิเศษก็คือเหรียญพวกนี้ ส่งเกรดนะครับ ส่งเกรดคืออะไรก็คือ เหมือนเหรียญเนี้ยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ 2529 เหรียญบาทนะครับ เดี๋ยวไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็ ลองดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการรับชมในการเก็บสะสมหรือว่า เป็นแนวทางเป็นข้อคิดเป็นจุดเริ่มต้นอะไรก็ได้นะครับ ช่องผมอาจจะนำเสนอไม่ค่อยเหมือนกับช่องอื่นๆนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยได้ตามแบบช่องใหญ่นะครับ เหมือน มีช่องใหญ่มีช่องเล็ก พอช่องใหญ่ทำคลิปอะไรช่องเล็กๆก็ ไป เอาข้อมูลของช่องใหญ่มาทำคลิปเลยอะไรแบบนั้น คือผมจะไม่ได้ทำแบบนั้น 100% นะครับ อาจจะมีบางเหรียญบางคลิปที่ช่องใหญ่ทำคลิปแล้วผม อยากได้ผมก็จะทำคลิปเช่นเดียวกัน อันนั้นก็มีบ้างนะครับ แต่ว่านี่นะครับ อันนี้ที่ผมได้มานะครับ อันนี้1บาท เกรด <coughs> เอาเหรียญใส่ตลับแบบนี้คืออะไรนะครับ ก็คือเรามีเหรียญแบบเนี้ยนะครับ เหมือนกับเรามีเหรียญแล้วก็เราส่งไปให้กับบริษัท อันนี้ก็คือบริษัท สยามคอยของประเทศไทยนะครับ ที่รับตรวจสอบเหรียญแล้วก็ออกเกรดนะครับ ออกเกรดคืออะไรก็คือวัดระดับความสวยของเหรียญนะครับ อันนี้ก็ได้XF 45 นะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือระดับผิวเหรียญหรือว่า <coughs> ระดับความสวยของเหรียญนะครับ เหมือนเหรียญบางชนิดที่มีไม่ผ่านการใช้สภาพแบบสวยนะครับ ก็อาจจะเป็น MS นะครับ MS นี่ก็คือจะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับ มีเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง <coughs> อันนี้ก็ AU นะครับ AU 55 MS ก็จะเป็น 60 นะครับ แต่ถ้าเป็นเนี่ย XF เนี่ยจะอยู่ที่ 40 กว่านะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ ผมก็ ไม่ได้แบบ ยังไงอ่ะ ไม่ได้แบบ ชำนาญเรื่องเกรดนะครับ แต่ก็คือเหรียญในรูปแบบนี้มันน่าเก็บนะครับ น่าเก็บเพราะอะไร เพราะว่า เหมือนกับเก็บเหรียญในตลับ <coughs> แต่ว่าอันนี้จะดีกว่าตลับ นะครับ เพราะว่าเป็นการเก็บระบบสูญญากาศ แล้วก็มีซีลขอบด้วยคลื่นเสียงแบบนี้นะครับ ก็เก็บได้ยาวนานเลยนะครับ เหรียญก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพสักเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะไม่ใช่ติด MS แต่ก็คือผิวก็ยังสวยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่เห็นขอบเฟืองนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ปี 29 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ นี่นะครับ เหรียญสวยนะครับ ผมคิดว่า เกรดXF 45 เนี่ยเหรียญจะแบบไม่สวยนะครับ แต่ก็คือเพื่อนๆดูเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ สวยคมยังสวยคมอยู่นะครับเห็นไหมครับยังมีพระพักก็ยังคมอยู่นะครับแต่ว่า เหรียญเขาจะไม่ทำความสะอาดนะครับจะมีคราบเดิมติดอยู่แบบนี้ก็คือแล้วแต่เหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า10,000 กว่าบาทได้มากี่เหรียญนะครับจะได้29มาเยอะนะครับเพราะว่ามีคนสั่ง FC สั่งมาเขาอยากจะเก็บเหรียญ แบบนี้ การเก็บเหรียญมีหลายระดับนะครับก็คือแล้วแต่ความสะดวกความ ตามกำลังนะครับถ้าใครพอที่จะมีกำลังเก็บแบบนี้ก็อยากจะแนะนำให้เก็บแบบนี้นะครับมันสวยงามดีนะครับแล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้อธิบายเลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อเป็นข้อมูลให้กับนักสะสมมือใหม่ด้วยนะครับ สักครู่นะครับ เนี่ยอันนี้เหมือนเกรดของค่ายสยามคอยนะครับมันจะมี QR code ตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวลองสแกน QR code ดู นี่นะครับพอสแกน QR code ขึ้นมาแล้วมันจะมีลิงก์ให้กดนะครับเราแตะไปที่ลิงก์แบบนี้นะครับ <coughs> เห็นไหมครับการโหลดเว็บเพจนะครับก็จะเป็นฐานข้อมูล 6604052 039 นะครับอันนี้ก็คือ 660 4052 039 นะครับเห็นไหมครับ แต่ละตลับก็คือจะมีตัวเลขรหัสมีโค้ดของแต่ละเหรียญเลยนะครับอันนี้เป็นแบบเหมือนกับลายน้ำอ่ะอันนี้เป็นสมาคมเหรียญที่ระลึก ของประเทศไทยนะครับอันนี้ก็คือสยามคอยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือป้องกันการปลอมแปลงนะครับ เป็นสติกเกอร์เลเซอร์แบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับพอเราสแกนขึ้นไปแล้วนะครับ King Rama IX นะครับช่อฟ้าสั้นนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือเหรียญก่อนที่จะบรรจุในตลับเกรดนะครับ ดูนะครับมีรอยตรงนี้เหมือนกันนะครับมีคราบขาวๆตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือแบบจะมีเก็บข้อมูลให้ด้วยนะครับ น้ำหนัก 3.37 นะครับนี่นะครับก็เป็นเหรียญนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นลูกเล่นในการเก็บสะสมนะครับใครพอที่จะ มีกำลังเก็บแบบนี้ก็ได้นะครับแบบเนี้ยเกรดอ่ะบางคนคิดว่าเกรดแล้ว ต้องเป็นหลักพันแน่นอนนะครับอันเนี้ยผมขายออกไม่ถึง 1,000 บาทนะครับหลักร้อยนะครับ เนี่ยอันเนี้ยคือเกรดเหรียญสวยแบบนี้แล้วเก็บได้ยาวนานเลยนะครับ ไม่ถึง1,000 บาทนะครับ นี่นะครับใครอยากรู้ราคาก็ไปติดตามได้ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือแนะนำเบื้องต้นนะครับคราวนี้มาดูว่าผมได้เหรียญมากี่เหรียญนะครับ <coughs> อันนี้29 1เหรียญนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็อีก1เหรียญนะครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับXF 45 นะครับ 1อันนี้29หมดนะครับล็อตนี้ประมูลล็อตใหญ่มาเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอแบ่งปันให้กับ FC นักสะสมนะครับเหรียญสวยนะครับเนี่ยเหรียญสวยนะครับ2 3อันนี้ก็29นะครับ นี่นะครับทุกเหรียญมีข้อมูล <coughs> ทุกเหรียญสแกนได้หมดเลยนะครับ3นี่นะครับ4เก็บแบบนี้จบเลยนะครับ จบเลยคือแบบเก็บได้ยาวนานเลยนะครับ29เหมือนกันนะครับ5 1 2 3 4 5 <coughs> อันนี้40นะครับ อันนี้40นะครับ40ก็ยังสวยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ผิวเดิมนะครับ อาจจะเป็นผ่านใช้น้อย ก็ <laughs> ดูให้จบแล้วกันนะครับ จะได้ข้อมูลจะได้ความรู้กันนะครับ นี่นะครับก็ยังสวยนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ติด MS ไม่ถึง AU ก็ยังสวยนะครับ6 7เป็นช่อสั้นหมดเลยนะครับ 8 8 9 10นี่นะครับ11ก็ได้มา11เหรียญนะครับอันนี้12เหรียญนะครับ1บาทปี29 12เหรียญนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญ5บาท <coughs> ปีพ.ศ. 2546นะครับ อันนี้คือไม่ได้ล้างนะครับผมว่าถ้าทำความสะอาดอ่ะจะสวยกว่านี้นะครับแต่ก็คือ <coughs> ถ้าทำความสะอาดแล้วไปส่งเกรดจะขึ้นเป็นแบบเป็นคลีนเป็นแบบไม่มีเกรดนะครับ เป็นเหรียญล้างมานะครับ อันนี้ก็เดิมๆนะครับ40อันนี้40 <coughs> นี่นะครับ40อ๋อจะ40หมดเลยนะครับ อ๋อ42เหรียญ <coughs> ขออภัยนะครับวันนี้ นี่นะครับเป็น5บาทปี46เหมือนกันนะครับอันนี้ผลิต 182,000 เหรียญนะครับเหรียญ5ปี46นะครับอันนี้เฉพาะค่าเกรดก็น่าจะประมาณ500แล้วนะครับ <laughs> ค่าเกรดก็ประมาณ500แล้วนะครับได้ปี46มาด้วยนะครับเนี่ย46 1 2 3 4 5 6ได้46มา6เหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูสิ มีบล็อกพิเศษมั่งหรือเปล่านะครับ อันนี้คล้ายๆกับมีพุ่มอยู่นะครับ เห็นไหมครับอันนี้คล้ายๆกับ มีพุ่มหลังโบสถ์นะครับ นี่นะครับหนึ่งเหรียญนะครับเจอ อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับเนี่ยถ้าใครสังเกตนะครับจะดูจะรู้นะครับว่า5 ปี 46บางเหรียญมันจะมีแบบ เนี่ยมันจะมีพุ่มอยู่นะครับ เขาเรียกว่าพุ่มไม้หลังโบสถ์นะครับ จางๆนะครับจางๆ นี่นะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ5 บาท ปี 46แบบธรรมดาผ่านการใช้งานนะครับก็รับซื้ออยู่นะครับเหรียญละ400แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปี 29นะครับช่อฟ้าสั้นรับซื้อเหรียญละ200นะครับอันนี้เป็นเหรียญในตลับเกรดก็จะแพงกว่านะครับง่ายๆเลยตีง่ายๆเลยถ้าเกรดมาแล้วอ่ะบวกอีก500นะครับค่าเกรดอยู่ประมาณ500บาทนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะครับเหรียญธรรมดาแบบเนี้ยนะครับค่าเกรดเหรียญในตลับแบบนี้ค่าตรวจสอบค่าซีลเหรียญค่าแบบเนี้ยอยู่ในตลับอ่ะ จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ500บาทนะครับก็เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาแนะนำแล้วก็มารีวิวเหรียญ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นการเก็บเหรียญอีกรูปแบบหนึ่งที่นักสะสมนิยมนะครับก็คือมันมีเลเวลของการเก็บ นะครับเหมือนแรกๆที่ผมเก็บผมก็เก็บเหรียญเก็บใส่ตลับแบบนี้นะครับเก็บไปเก็บมานะครับคัดเหรียญสวยพอคัดเหรียญสวยเก็บมีเหรียญสวยแล้วเอาไปส่งเกรดนะครับก็คือแบบเป็นการเก็บเหรียญเป็นเลเวลเป็นระดับไปนะครับพอเก็บแบบเดิมๆเริ่มเบื่อนะครับเก็บอีกระดับหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับนักสะสมก็คือจะเป็นแบบนี้ก็ลองดูเพื่อเป็นข้อมูลละกันนะครับอันนี้ก็คือมาแกะให้ดูนะครับทั้งหมดนะครับ หมื่นพันเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมโอนไปแบบ ซื้อเหรียญโอนไปหลายเจ้านะครับ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18นะครับก็18เหรียญนะครับ18เหรียญ 11,000 ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม หาแนวคิด หาไอเดียนะครับนำเสนอเหรียญในรูปแบบต่างๆมาให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมกันนะครับแล้วก็มีการประกาศรับซื้ออยู่เรื่อยๆทุกวันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ